ต้องลงโทษกันบ้างสำหรับวันนี้ เอากลับ หลังจากตามไม่ได้จะเพิ่มความแค้นหนักยิ่งขึ้นสำหรับเจ้าลุง แต่ลุงก็ไม่สนใจแล้วโกยแนบไปแล้วไม่รู้ไปไหนไปไหน นี่ คนลุงน่าจะโมโหลูกเต็มทีเขาลงเสียเพราะลูกไม่ยอมทำตามเป็นทหารตามเพื่อนคืนก็ไม่ยอม
โอ้โห หมดแล้วหมดแล้วมันหักหมดปากใครเตะกูใครเตะกู โอ้โห กำลังนั่งเลยเลย
อะไรวะ วู้ แม่จริงนะเว้ย เฮ้ยแม่จริงมาเลย โอ้ยพวกเนี้ย
อะไรอะไรจะมาชุดอะไรกัน
เปล่าครับวันนี้กับผมราชการสบายดีไหมครับ
สบายดีไม่สบายสบาย
ไปก่อนเลยครับ
เออโชคดีโชคดี
โอ้โหพวกมันมามาเลยนะอ้าวเดี๋ยว
อ้าวโยม
ฮะ
มึงมาเดินแก้ผ้าไงเนี่ยโอ้โห อายก็ตายเลยกูอายก็ตายเลยเป็นพ่อเนี่ย
เออ ไอ้ไออะไรแล้วของก็มีกันนั้นแหละ
เขามีแต่มันไม่เหมือนกัน
โอ้ยเหมือนกันไงแล้วก็เล็กมั่งใหญ่มั่ง หมายถึงตัว
เออ
เขามาจะได้มาแล้ว
เออหาเป็นพ่อเนี่ยเขาไปเดินแก้ผ้าทงทง
คนมันตั้งใจเรื่องไงแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ทงผ้าแล้วมันเขามาคุยกับพ่อ
ก็รู้ว่ามีใครจะเดินแก้ผ้าพ่อก็
เออลงลงลงมาเรียบร้อยเลย เออเอา ดูมันรู้มันอ่ะ
หาไปเร็วมันแก่ยาก
มึงคุยกันอะไรนะ
หาไปเร็ว
เนี่ยคุยกับภาคเอวเออเอาเอาลงพาแล้วมันลงพาแล้วเออ
โอ้โหช่วยเดินข้าง ทำกับเราหน้าไม่ผ้าผ่อนเนี่ย นี่ไม่รู้ลูกพ่อหรือหน้านั่น
เออ
มันไม่รู้จักว่าลูกใครลูกใครก็พ่อนะ
ใช่ใช่ใช่เออ
อย่างนี้นะ
เออ
ให้เจออีกครั้งนะบอกไม่รู้นะครับไว้หน้าเลยนะ
เออ เอาเปิดเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเอาเอาทุก เฮ้ย
ฮะ
มึงไปอายเขาไงอ่ะ
ทำไมเรา
พ่อเราเราแค่เราแค่แรงกระดาษ
ได้ได้จะไม่ไปไหนแล้วจ้า
เออเนี่ย
อะไร
แล้วก็ทำแบบเนี้ยโอ้โหอายครับหมดเลย
ไม่เอา
เออไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายเลยนะอย่างเงี้ย
ไอ้
แล้วมึงไม่มีให้ใครเห็น
กูจ๋าตรงนี้มึงเรียนอะไรข้ามาก็เตะ
อะไร
อ๋อ
เดี๋ยวกัน ใครเตะพ่อเนี่ยใครเตะพ่อ
เดี๋ยวนะกับนายพ่อจะไม่ขาดทุนหรอก
ฟันหักหมดปากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จ่ายชุดเลยพ่อ
อ่ะแต่ยังไม่เตะพ่อไง
เอาถ้ามีเรื่องจ่ายชุดครับขอเดี๋ยวจ่ายชุดก็คาถาเลยข้ากับลูกแกอะ ไม่ยอมรักษาเลยยศเลยยิงนักเหรอเราตั้งแล้ว
เออ เนี่ย
ข้าไปหน้ามาหน้าดำหน้าเลยโกรธข้าพ่อ
เออ
พ่อมีลูกโกรธนะหันหลังแล้วไม่ใช่บ้านทุบปักปักปักเขาวิ่งหนีมาเลยเลยไปได้สักพักเด็กนักโค
มาจากมือจุดมาเตะปากพ่อเนี่ย
ไหนดูดิ
เนี่ย
ผมมายกหนีเหลือกเลย
ฟันหักเลย เออเอางี้แล้วกันวันนี้ พูดในงานในการเลย
นะ
พ่อเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วจะเอาเจ้าไปเป็นทหาร
เอาแกไปแล้วแกไปแล้ว
แต่วันนี้เจ้าต้องเป็นทหารรับราชการ
ถ้าไม่ไปพ่อเขาบอกแล้วถ้าไม่ไปแกแกก็ไปลูกไปก็ตะโกนพ่อเองก็ไป ไปเลย ไปเลยไปแล้ว
ไม่เอาพ่อพ่อกินไม่เป็นประเภทนี้ ไปก็ไปวันนี้
ไปไป
พ่อจะได้จะไป
ไปไป
ไป
โอ้
โอ้ โอ้ ไม่ต้องมาเรียกเลย พ่อรักเจ้ามาก ตามใจเจ้า ทำไม เจ้าเป็นคนที่ขาดตาขาว งานการก็ไม่เอา มีแต่พึ่งพ่อโตก็มาทุกวันแล้วไม่ทำงาน
อยากไปเลยพ่อจะไม่อยากไปเลย
ไม่ได้ พ่อต้องให้เจ้าเพื่อเจ้าไปเป็นทหารไม่สู้คนที่ขาดตาขาวพ่อขอยื่น คำขาดกับลูกพ่อ
พ่อ
นี่สลับหนึ่งใบ จำไว้ดี อายุครบยี่สิบปีเมื่อยามใดเปิดมาดู เนินบันไดบ้าน
ไม่
พ่อขอไล่เจ้าออกจากบ้านพ่อ
ไม่นะ
โอ้
ลูกว่าก็รู้เลยว่าจะเป็นหนัก
พ่อเกลียด
ไม่อยู่ไหนก็อย่าไล่ยาพ่อ
จะต้องติดตาม กันเลยว่า
กูเกลียดมึงไล่มึงไป
เลยทำได้เลยจบยกทางบ้าน
กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงมา โอ้คนไม่กลับมา
เราจะลาทีมงานของเราทั้งหลายในการเดินทางของผู้ชมในวันนี้ เราจะไปไหนท่านผู้ชมก็ติดตามกันนะ
พ่อรักขับไล่ น้ำตาไหล น้อง นั่งน้ำตา หยดน้ำหมดปัญญา นั่งรา ทุกลอย เหมือนนกขมิ้น เลืองอ่อน คำที่ผมนอน ที่ไหน นั่นอย่าไปนอน บนยอดไม้ บอกเลยจะตาย โลกบน อย่าไปนอน กลางทุ่ง ผมก็ไม่ มีมุ้ง จะกาง จะไปนอน ที่ข้างทาง หมดหนาวน้ำค้าง เหลือทน
มึงดูลิเกจริงจังเลย
จะไปอาศัย นอนชายศาลา
นึกว่าชอบลิเก
ผมก็กลัวลงมา ท่านจะโกรธ อย่าไปอาศัย นอนชายโบ ส ผมก็กลัวหลวงพ่อ ท่านจะบ่น พี่น้องบ้านบ้านงาม บ้านใครยังว่า คอยผม ไม่ค้าง ด้วยคอทน
ไม่เคยตกระกำลำบาก ไม่เคยประเจิญชีวิตตามลำพัง และเจ้าจงไปพึ่งพาอาศัยบ้านใครได้ ใครก็ที่พักพา ติดตามกันต่อไปท่านผู้ชมสำหรับการแสดงของพรเทพในคืนวันนี้เป็นชีวิตของ